สวัสดีครับ ผมนายภูบดี ใหม่อ่อนครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ในการออกแบบจาก Figma นะครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ เดลิเวอรี่ ร้านกาแฟครับ เมื่อกดเข้าแอปมาหน้าแรกนะครับ ก็จะให้เลือกว่าเราจะเข้าสู่ระบบหรือว่าลงทะเบียนครับ อันนี้เราก็จะเลือกเข้าสู่ระบบครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ แอปก็จะให้เราเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์มือถือนะครับ หรือว่าจะเป็นเข้าสู่ระบบด้วย Google หรือว่า ไลน์ ครับ อันนี้เลือกเป็นเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์มือถือนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าเมนูต่างๆของแอปนี้ครับ ซึ่งแอปนี้จะอิงตามตำแหน่งปัจจุบันของเรานะครับ เราก็สามารถเซตได้นะครับว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันที่อยู่นะครับ อันนี้เราก็จะกดเป็นสั่งกาแฟครับ จากนั้นก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ เราก็กดเป็นนมสดคาราเมลครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เราสามารถเลือกความหวานได้ครับ เป็นระดับความหวาน เลือกเป็นหวานปกติครับ แล้วก็จะมีให้เรากดเป็นเมนูโปรดได้ครับ เมื่อกดหัวใจก็จะเข้าไปอยู่ในเมนูโปรดนะครับ จากนั้นกดใส่ตะกร้าครับ ถัดมาหน้าถัดไปก็จะเป็น เอ่อ สรุปคำสั่งซื้อนะครับว่าเราซื้ออะไรไปแล้วก็ต้องจ่ายทั้งหมดกี่บาท จากนั้นกดสั่งได้เลยครับ เมื่อกดสั่งแล้วก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่า ให้รอรับออเดอร์ครับ สามารถกดดูคำสั่งซื้อได้ครับ เราสามารถกดยกเลิกได้ครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นสั่งขนมปังครับ สามารถบอกรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เช่นเพิ่มน้ำตาลเพิ่มนมต่างๆ เมื่อเราสั่งสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในคำสั่งซื้อนะครับ คำ คำสั่งซื้อก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเราสั่งอะไรไปบ้างครับ จะมีที่กำลังดำเนินการครับ ก็คือที่เราสั่งไปเมื่อกี้นะครับ มีเสร็จสิ้นก็คือออเดอร์นั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หรือว่ายกเลิก ถ้าเรากดยกเลิกครับ อันนี้ที่เราสั่งไปนะครับ ก็จะเมื่อกดเข้าไปก็จะให้ดูคำสั่งซื้อครับ ในส่วนของเมนูโปรดนะครับ ก็จะเป็นที่เรากดเพิ่มมานะครับ สำหรับข้อความก็จะเป็นข้อความจากทางร้านนะครับ เช่นเมนูใหม่อะไรแบบนี้ครับ ในส่วนของฉันนะครับ ก็จะเป็นหน้า User นะครับ เป็นข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนูโปรดหรือว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราสามารถแก้ไขได้ครับ หน้า User ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็สามารถกดบันทึกเพื่อแก้ไขข้อมูลส่วนตัวได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแอป เดลิเวอรี่ ร้านกาแฟครับ ขอบคุณครับ